สัมภาษณ์ผู้บริหารคาดหวังอะไรไหมครับเนี่ย
มีความคาดหวังในทีมงานสูง
ฮะ สูงมาก
สูงบอกกันเลยสูงมาก
เมื่อไหร่จะเสร็จใช่ไหม
จะตั้งเป็นมาตรฐานใหม่
เบอร์
ที่ไม่พูดมาก เน้น
เน้นเน้น
เป้าหมาย มีปัญหาขอให้บอก ครับ
มีปัญหาขอให้บอก
ครับ
ไม่พูดมากครับ
สามสี่พูด
นะคะโอเค ทีมแรกนะคะ เอาไปเลยค่ะ มา
อืม
พี่ต่อง เพราะว่าเดี๋ยวแกจะได้ทำหน้าที่ถือต่อเออ มาทีมพี่ต่องมาเลยค่ะ แกจะได้ไปช่วยเจ๊พลอย เอาแกตอนแรกก่อน มาทีมพี่ต่องใครทีมพี่ต่องบ้างคะเชิญค่ะ มาพี่ตู่
อ่ามีสามคนเหรอ
เออ
ค่ะ บริหารงานในฝ่ายกับประชาสัมพันธ์นะคะ ก็คือเป้าหมายก็คืออยากประสบผลสำเร็จมีอาชีพที่มั่นคงรายได้ ที่เพียงพอกับค่าครองชีพณปัจจุบันค่ะ ทำยังไงให้ถึงเป้าหมายก็คือ มีการวางแผนเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย แล้วก็ตั้งระเบียบข้อบังคับต่างๆ เพื่อให้ได้ถึงเป้าหมายและทุกคนร่วมมือกันค่ะ เอ่อส่วนที่อยากให้พี่น้องกับน้องพลอยช่วยไม่มีอะไรมากค่ะ ถ้ามีปัญหากับบัญชีการเงินคอยเป็นแรง คอยเป็นแรงอยู่ด้านหลังตลอดเวลา
ครับยังครับ
เรียนเชิญค่ะ
อันนี้พูดชัดเจน
พี่ตูพี่ตู
พี่ตูไปไหน
รับ
รับซอง ไม่เอาไม่เอา เอาสอง อ่ะเอาสองมาเลยอ่ะ
Enjoy ค่ะพี่
ใช้หมดนะเขาบอกแล้ว
หืม
วิ่งก่อน
คิดว่าไปไหน ไปนู่น
เราไปห้าเรียนเชิญ โอ้ผู้บริหารเลือกเองนะคะ ผู้บริหารเลือกผู้ดีขึ้นเอง
ครับเป้าหมายของส่วนที่หนึ่งครับลำปลายมาศครับหนึ่งแสนเจ็ดพันตันนะครับเจ็ดแสนเจ็ดพันตันครับ
เออ
ตอนนี้ทำได้อยู่หกแสนเก้าร้อยตันนะครับ ขาดอยู่ประมาณแสนตัน สิ่งที่อยากให้ผู้บริหารช่วยคือ พวกพวกพวกเราจะทำคือเพิ่มผลผลิตรายแปลงนะครับปุ๋ยรอบสาม
ครับ
กิจกรรมแปลงให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายนนี้นะครับ สิ่งที่อยากให้ผู้บริหารช่วยครับ เรื่องปัจจัยการผลิต วงเงินปุ๋ยยาครับ และเรื่องสวัสดิการพนักงานให้ดีขึ้นขึ้นไปครับ
เช่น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 สวัสดิการพนักงานอะไรพี่ไทย ระบุเลยสวัสดิการพนักงานก็มีเช่น
โบนัสครับ ยายาขาดครับ
ขอขอขอเชิญพี่นุชพี่นุชอยู่ไหม
พี่หนู
พี่นุชเชิญค่ะ
รถธุรการเหรอ
อ่าไม่อยู่
อ่าอย่างอย่างนี้นะ
ค่ะ
การ request รอบแรกก็คือ คุณต้องการปุ๋ยรอบสาม
ครับ
ถูกไหมครับ ปุ๋ยรอบสามนี่ผมแจ้งรุดไปอาทิตย์ที่แล้วก็คือเขาขอเพิ่มวงเงินเข้าไปนะครับ ก็คือเหมือนปีที่ผ่านมานะยำหมดเลย เพราะฉะนั้นตัวปุ๋ยราคาปุ๋ยของเราตอนนี้มันมันต่ำกว่างบที่เราตั้งไว้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทั้งปุ๋ยทั้งยาจะเปลี่ยนวงเงินหมดเลย เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะได้อีกกระสอบ อาจจะพอเพียงนะครับเดี๋ยวผมผมตามพี่รุธให้ว่าเขาเดินการถึงไหนแล้ว แต่เรื่องนี้ทางผู้บริหารเตรียมการให้แล้วว่าเราต้องใช้นะครับ วันนี้
ปุ๋ยยารวมกัน
รวมรวมกันเลยครับพอรวมกันเสร็จทางกิติเดชเนี่ยเขาจะไปอัพโปรแกรมหนึ่งไหมแล้วคุณก็จะเห็นว่ามันกลายเป็นเงินละกลายเป็นเงินคงเหลือของคุณ กลายเป็นว่าคุณต้องการเบิกปุ๋ยห้าสิบกระสอบเนาะเป็นกระสอบเท่าไหร่ก็คูณกลับเป็นเงินที่คุณเบิกได้เลยแต่ไม่กลายไม่กลายเป็นว่าคุณเบิกได้อีกหนึ่งกระสอบละต่อได้อะไรอย่างเงี้ย
เบิกเบิก
เบิกเป็นปุ๋ย
เลยค่ะ
ครับมันเปลี่ยนเป็นเงินให้ แต่ตรงนี้มันไม่เกี่ยวกับเงินส่งเสริมนะนั้นเราไม่ยุ่ง
มันไม่มองกระสอบ
เปลี่ยนเป็น
มันมองเป็นราคา
ทำราคาให้ใหม่นะครับ โอเค อันนี้
โอเคนะคะ
รับไว้เอาเรื่องโบนัสอีกอ้าวโบนัสยังไม่จ่ายเหรอจ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
ได้แล้ว
โอ้ปีหน้าเอ๊ะเรามีให้ทุกปีไม่เหรอเป็นไงอ้าวโอเค อันนี้อยากดูแลให้ขึ้นไปตั้งวงเลย
ใคร ใครใครได้ไม่ครบนี่ถามพี่ต่องนะคะ
<laughs>
ค่ะ
ยูนิตต่อไปเรียนเชิญฝ่ายจัดคนนะคะบริหารการเก็บเกี่ยวเรียนเชิญค่ะ
เราอยากตัดอ้อยให้คุณภาพไม่สูญเสียนะครับ ชาวไร่และชาวเรานะครับ สิ่งที่ต้องการนะครับก็อยากของงบประมาณสนับสนุนเพื่อซื้อเครื่องมือเพื่อมา จัดการการตัดอ้อยให้ได้คุณภาพ
เดี๋ยวอะไรนะพี่มดหนูไม่ค่อยได้ยิน งบน่าจะไม่
อยากของงบสนับสนุนนะครับงบประมาณเพื่อซื้อเครื่องมือ มาเพื่อ จะให้ตัดอ้อยให้ได้คุณภาพ เครื่องมือหมายหมายถึงว่าเครื่องมือพ่วงท้ายที่ติดกับรถไถอะไรพวกนี้ครับอยากให้จักรกลมีบ้างนะครับ แล้วก็ สิ่งที่อยากให้พี่น้อยกับเจ๊พลอยช่วยก็คือช่วยสนับสนุน งบงบประมาณให้พนักงานนะครับช่วงหน้าหีบที่เราจะมีพวก เขาเรียกอะไรรายวันมาเพิ่มเติม
อันนี้เราไม่เคยได้หรอหรือ
ได้ครับ
ตามความจำเป็น
ครับ
ได้อยู่แล้ว
ให้เพิ่มขึ้นทุกปีเลย
ให้ตามความจำเป็นและเหมาะสมเป็นผลประโยชน์ต่อทุกฝ่าย
ค่ะ
ได้ครับ
โอเค
เชิญครับ
เชิญค่ะ
สำหรับส่วนเรานะครับก็ เป้าหมายปริมาณตันนะครับอยู่ที่ หกแสนสองหมื่น ตันนะครับ โดยวิธีการที่เราวางแผนร่วมกันในเขตของเราก็คือว่าหนึ่งนะครับ เราจะพัฒนาชาวไร่ทำอย่างไรก็ได้ให้เขาเป็นเกรดเอทั้งหมดนะครับสองนะครับคือ เราจะมีการแก้ปัญหารายแปลงนะครับ ก็คือแก้ปัญหาให้ตรงจุดแล้วก็ ให้ได้ตามเป้าหมายที่เราจะจะแก้นะครับ แล้วก็สามนะครับ ก็คือร่วมหาแนวทางแก้ไขปัญหาในทีมคือว่า ถ้าเราพบเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับ ในเขตของเราก็ จะมีการประชุมระดมทีมแล้วก็ก็ รวม พูดคุยนะครับในทีมแล้วก็เข้าไปแก้ปัญหานะตรงนั้นให้ทันท่วงทีนะครับ ในส่วนของ การสนับสนุนนะครับของส่วนเราก็คือนะครับ ก็คือขอสนับสนุนครับปุ๋ยปัจจัยรอบสามนะครับ แล้วก็อินทรีย์โดโลไมต์นะครับ แล้วก็ อีกอีกส่วนอีกอย่างหนึงก็คือว่าตอนนี้นะครับเขตเจ็ดของเรามีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังนะครับ ก็เลยว่าอยากจะขอ สนับสนุนทางฝ่ายวิชาการนะครับในเรื่องของเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ เอามาใช้ในแปลงนะครับ เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังนะครับ
อ่าโอ เสียดายทำยังไง วิชาการครับ
คือในส่วนของเชื้อราไตรโคเดอร์มาตอนนี้ทางวิชาการก็เตรียมหัวเชื้อไว้ให้แล้วค่ะ หลังจากนี้นะคะก็คือจะออกไปให้สนับสนุนชาวไร่นะคะผลิตเชื้อใช้เองด้วย แล้วก็มีหัวเชื้อแจกค่ะ ซึ่งพร้อมให้ค่ะ กับพื้นที่น้ำท่วม
เยอะไหม
สองพันไร่ค่ะเขตเจ็ด
น้ำ สองพันได้ คุณว่าสองพันได้ไหม ไม่คุณท่วมเท่าไหร่ โอ้ตรงกันสองพันโอเคอ่า
ดีที่นัดกันมา
อ่าเขาจัดให้ละ อ่า อ่าโอเค เชิญครับ
และวิธีการที่จะทำให้ได้ตามเป้าหมายของเราก็คือมีการวางแผนทีมงานในทีมงานของในส่วนนะครับ ก็คือพูดคุยกันให้เป็นแนวทางเดียวกัน เพื่อที่จะสื่อสารชาวไร่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ในส่วนที่อยากให้ผู้บริหาร คอยสนับสนุนก็คือ support เป็นหลังบ้านให้ครับ แล้วก็โครงการดีๆ อย่างเช่นโครงการสัมมนานี้ตามสไตล์สโลแกนที่บอกว่ากินหรูอยู่สบายตามสไตล์โรงงานน้ำตาลครับ
หมดยัง ครับ เล่นที่รู้อยู่สบาย
เอา
เอานอ
เขา
เอ้ย เขามีสองใบอ่ะพี่
เอาโอเคนี่ก่อน
เออ
เอาเขตสองนะครับ
เออ
ของเขตสองก็มีเป้าหมายอยู่ที่สี่แสนห้าหมื่นหกพันตันนะครับ ตอนนี้เราทำได้อยู่ที่สามแสนแปดหมื่นห้าพันตัน แล้วก็สิ่งที่เราจะทำต่อก็คือลดผลผลิตในรายแปลงตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็ไปทำเกรดเอน้ำท่วม แล้วก็ลดความเสี่ยงในพื้นที่ที่เสี่ยงน้ำขัง แล้วก็ไปเพิ่มผลผลิตใน ที่ที่มันสามารถทำได้ครับ วางแผนการ การตัดร่วมกับ หัวหน้ากลุ่มที่มีรถตัดนะครับ ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ ลดความสูญเสียที่น้อยที่สุด แล้วก็สิ่งที่จะทำ สิ่งที่จะให้ผู้บริหาร ช่วยเหลือนะครับ ก็คือเรื่อง
ไอ้บอสคิดไอ้ฟุกเขียนไอ้หนอมอ่าน
ชาวไร่ ที่ที่ ใช่ครับ
ครับสำหรับเขตหนึ่งนะครับเป้าหมาย สามแสนสามหมื่นสี่พันตันนะครับ ตอนนี้เราทำได้ที่ สองแสนเก้าหมื่นตันนะครับ สำหรับแผนงานที่ การลงมือทำงานให้ทันเวลานะครับ การตรวจสอบและแก้ไขให้ทันเวลานะครับ การพัฒนา ชาวไร่เข้มแข็ง เอส เอ นะครับ สำหรับสิ่งที่อยากขอสนับสนุนจากผู้บริหารก็จะมีเรื่องเครื่องมือนะครับ ขาดเรื่องเครื่องมือแล้วก็แผนงานชาวไร่หนี้ค้างตรงนี้ครับอยากให้ผู้บริหาร support ตรงนี้เพราะเรายังด้อยในเรื่องพวกนี้อยู่นะครับ แล้วก็การพัฒนาบุคลากรนะครับอยากให้มีทุกปีนะครับในส่วนของการไปดูงานแล้วก็การไปเปิดมุมมองโลกทัศน์ใหม่ๆนะครับให้พัฒนาเราได้พัฒนาไปตามยุคทันสมัยให้ทันครับในประมาณนี้
ค่ะ ก็เดี๋ยวกลับไปทำการบ้านเนาะว่าแต่ละเขตมีความต้องการเพียงพอไหม แล้วก็เดี๋ยวจะได้มาทำเวิร์กช็อปร่วมกัน ว่าขาดยังมี จำนวนที่ต้องการอีกเท่าไหร่นะคะ โอเค ได้ค่ะ
เดี๋ยว
ส่วนเงินนะคะวิจัยและพัฒนานะคะเป้าหมายปี หกแปดและหกเก้า นะคะ ที่จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเพิ่มผลผลิต สองจุดห้า ล้านตันนะคะ ที่เป้าหมายเดียวกันนะคะ ซึ่งทางวิชาการแล้วก็สนับสนุนนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการสร้างกลุ่มชาวไร่เข้มแข็งนะคะ ในเรื่องของการป้องกันกำจัดโรคแมลงให้เป็นศูนย์ให้ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงในเรื่องของสัดส่วนพันธุ์อ้อยที่เหมาะสม รวมถึงการสร้างพันธุ์อ้อยสะอาดให้กับทางเขตส่งเสริมไปใช้พันธุ์อ้อยที่สะอาดปลอดโรคนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการพิสูจน์ทราบ บี อาร์ โมเดล นะคะ ที่จะทำให้รูปแบบการส่งเสริมในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตสูงให้กับเขตส่งเสริมค่ะ แล้วก็รวมถึงเรื่องการประชาสัมพันธ์ในการเข้าถึง เรื่องต่างๆเกี่ยวกับวิชาการให้กับทางเขตส่งเสริม เพื่อได้นำไปใช้ในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตนะคะ สิ่งที่ทาง สนับสนุนต้องการจากผู้บริหารนะคะ ก็คือการสนับสนุนโครงการต่างๆ เพื่อที่จะบรรลุให้ถึงเป้าหมายนะคะ รวมถึงคำชี้แนะต่างๆนะคะ เพื่อให้สู่เพื่อให้ไปสู่ความสำเร็จในการทำงานของ วิชาการส่งเสริมนะคะ เพื่อที่จะให้ส่งเสริมไปถึงเป้าหมายเดียวกันค่ะ
ครับ
ความเป็นเลิศนี่ ค่ะ
หมดแล้วนะ
เอ่ย
กระดาษมัน
เบสไปเที่ยวไหนวันนี้
หมดแล้วเนี่ย ไม่ต้องลุ้นครับแกะเลย
อยากได้ซองจากพี่กาด้วย
เจออยู่แล้ว
ก็ ขอบคุณพนักงานทุกคนนะคะที่ตั้งใจทำงานแล้วก็ร่วมกันทำงานให้เราสามารถมุ่งสู่เป้าหมายได้อย่าง จะบอกว่าไงปีนี้จะได้ไหมพี่น็อต ได้ไหมเอ่ย
ได้ครับ
นะคะโอเค งั้นเราตั้งคำมั่นสัญญาร่วมกันเนาะว่าเราจะไปสู่เป้าหมายร่วมกันด้วยกันแล้วก็พวกหนูกับพี่น็อตก็จะ support ทุกคนอย่างที่ทุกคนอยากให้ support พร้อมทุกอย่างค่ะ เชิญค่ะพี่น็อต
ครับ ก็ เมื่อกี้มีจะมีอยู่โซนหนึ่งนะ ก็คือบอกว่าเป้าหมายการเข้าหีบของเราก็คือ สองล้านห้า ถูกไหมครับ
ครับ
ตอนนี้ผมแจ้งสถานการณ์ไปคือตอนนี้เราประเมินอยู่ประมาณสองล้านเจ็ด แต่เป้าของเราที่ว่าเราจะเพิ่มปุ๋ยรอบสามของของเราไปนี่นะครับ มันคือสองล้านเก้าเพราะฉะนั้น ทุก unit ที่ present วันนี้นะ ตั้งเป้าคือสองล้านเก้าปุ๋ยรอบสามนะครับ ว่าการหว่านหรือคุณจะใช้วิธีอะไรก็ได้ เอารอบสามให้ลงให้ได้ เป้าคือสองล้านเก้านะครับ ในสองล้านเก้าเนี่ยมันเราต้องรู้อย่างหนึ่งนะ มันจะมีเรื่องล็อตถูกไหมล็อตรถตัด
อืม
รถตัดปีนี้เราต้องช่วยกันเยอะต้องดูช่วยกันเยอะ แล้วก็เรื่องลำดับการตัดก็สำคัญ เนาะ อืมตัวไหนแห้งตัวไหนยังไงก็คือ เก็บของทุกอย่างให้มาให้หมดนะครับ เราจะไม่พูดถึงอ้อยนอกนะครับ ข้างในคือต้องยืนสองล้านห้าให้ได้ ยืนตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งอ้อยนอกนะคิวมันเป็นแบบนั้น แล้วมันทะเลาะกันทุกปี
อืม
ถ้าเราไม่ซื้อเขา เราปลูกกันเองเราจบ
อืม
นะครับ อันนี้คือเป้าก่อนนะ แต่ละ unit รับไปคือสองล้านเก้าทำทำตรงนี้นะครับ เรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออันนี้ดูให้ นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือมีอะไร สมมุติเครื่องปลูกเรื่องรถไถทุกอย่างนะครับ timing ที่ผู้บริหารสั่งลงไปนะครับ หมายถึงว่าสมมติว่าเดือนกรกฎาผมขออุปกรณ์นะ เดือนกันยาผมขอรถไถรถตัก คุณต้อง present มาทั้งหมดเลย ไม่มีไปขอเดือนธันวาอีกเด็ดขาดแล้วไม่อนุมัติด้วย แล้วจะเป็นความผิดของคุณบอกไว้เลย อะไรที่สั่งไปต้องทำนะครับ เรื่องสวัสดิการ เรื่องโบนัส นะครับ อันนี้ดูแลให้ นะครับ เรื่องต่อไปก็คือ เรื่องร้องเรียน ขอเกี๊ยวไม่ได้ เกี๊ยวหาย ขอมีสองระบบนะครับ ระบบแรกก็คือ เดี๋ยวจะทำป้ายไปติดที่เขตให้ ติดต่อผู้บริหารเลยว่ามันเกิดปัญหาอะไรในเขตนะครับ อืม แต่ มันคือรายการฟังหูไว้หูนะครับ ไม่ใช่ชาวไร่ถูกอย่างเดียว เราต้องเข้าใจว่าชาวไร่บางคนไม่ธรรมดา บางครั้งเอาเรื่องส่วนตัวมาพัน เรื่องงานกับเรานะครับเนาะ อันนี้เราเราขอรับฟังไว้ แต่บางครั้งมันก็มีจริงทางทางเราก็คือ มันก็ช้าจริงนั่นแหละเนาะ อันนี้คือขอบริหารครับ เรื่องต่อไปครับ อย่า อย่าทำข้อมูลที่ผิดพลาดแล้วให้ผู้บริหาร บริหารข้อมูลที่ผิดพลาด ความแม่นยำของข้อมูลความถูกต้องของมูลขอเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความน่าเชื่อถือของการประเมิน คุณไปหาวิธีการประเมินที่สอนแล้วก็วิธีการ cross check ข้อมูลคือ แปลงนี้มันน่าจะ สิบแปด ตันประมาณนะครับ ไม่ใช่ สิบแปด ตันเข้าหีบเหลือ สิบสอง มันไปไหน แล้วคุณบอกว่าอะไรภัยแล้งบอกไอ้ไอ้อย่างนี้นะตอบอย่างนี้นะออกไปเลยปีนี้บอกไปเลยนะปิดหีบออก ต่อไปก็คืออาจจะมี บอกก่อนนะ ไม่เลี้ยง จะเลี้ยงแค่คนดีแค่นั้น แผนการปลูกถ้าขยาย หกหมื่น โซนไหนที่รับปากแล้วไม่ได้ คุณออกรอบแรก อย่างที่สองอ้อยเข้าหีบไม่ได้ คุณออก ครับ ส่วนตัวที่สามคือคุณคิดว่างานเอกสารตัวไหนที่คุณไม่ถนัด คุณโยน คุณไป present มา ในทีมของคุณว่าผมไม่อยากทำเรื่องนี้ ผมยกตัวอย่างว่าเหมือนอ่ะผมนึกได้ อันนี้จริงหรือไม่จริงผมไม่รู้ เค พี ไอ มันยุ่งยาก ทำให้การออกแปลงของคุณเสียเวลา แต่ถ้าเกิดคุณคุณคุณเอาตัวนี้มาต่อรองกับผมนะ แล้วผมได้อ้อยสองล้านเก้าผมไม่ว่า พอยผมคือสองล้านเก้า อะไรไม่ถนัดแล้วมันเสียเวลาไม่โอ้ปวดหัว คุณไปเสนอมาคุณจะทำอย่างไร งานคุณไม่เสียแล้วผมตรวจสอบคุณได้ว่าเป็นแบบนั้น นะมันคือเปลี่ยนกระบวนการทำงาน นะให้คุณทำงานอย่างมีความสุขแล้ว บี เอส เอฟ ได้ของ หนี้ของเราอาจจะ เก็บได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนาะการขอระยะยาวของชาวไร่อย่าเอาชาวไร่มานั่งบีบพวกคุณนะผมบอกไว้ก่อนนะ ผมต้องได้อะ คุณเลิกเลย แล้วมันเป็นไงครับหนี้ค้างมหาศาลเพราะอะไรแผนที่เขียนมาบอกตรงมันห่วย แผนรับจ้างรับจ้างว่าจะหมื่นห้าปีแรกแม่งจะตัดเจ็ดพันอ้อยไปไหนเพราะมันหลอกกัน ไม่เอาเด้อแบบนี้เด้อ ไม่ต้องให้เขากดดันเราตัวไหนมีปัญหาโทรหาคุณพลอยโทรหาผม คือจะช่วยถ้าคุณไม่พูด เกิดปัญหาคุณโดน โอเคเนาะ จบ พรุ่งนี้เจอกันวันนี้ไปไหนเรื่องของคุณคุณมีตังค์ แต่อย่ากินกันเองเยอะนะเออเหลือตังค์ไป
เมื่อพรุ่งนี้
ฝาก
ไม่ต้องเหลือแล้วพี่วันนี้ใช้ให้หมดได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกให้
มีอีก ไม่ไม่อุตส่าห์อุตส่าห์ดักไปแล้วนะหัวหน้าก็บอกว่ามีอีกละโอ้ตบมืออีกครั้งก็มีอีกแล้ว เท่า เท่าเท่าเดิมไหมถามถามหัวหน้าเท่าเดิมไหมครับ
เอาไว้ให้ฝากกลับบ้าน
นะ
ซื้อของฝากกลับบ้าน
ครับ โอเคพี่หนุ่ย step งานเราเป็นยังไงต่อไปทั้งหมดทั้งหมดละ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณนะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้บริหารของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะกำลังใจดีๆ แล้วก็แนวทางในการปฏิบัตินะคะทิศทางนโยบายต่างๆเนาะพวกเราก็จะร่วมมือกันนะคะทำงานเป้าหมายเดียวกันเนาะเหมือนที่คุยกันมานะคะ ปริมาณอ้อยเข้าหีบนะคะ ตามแผนนะคะยิวตามแผนการทำน้ำตาลตามแผนทุกอย่าง แล้วก็พวกเราก็จะได้เอ่อผลตอบแทนกลับมาให้กับพวกเราอย่างสวยงามนะคะสำหรับวันนี้เนาะนะคะก็ขอทบทวนนะคะ พวกเราลงมากันหมดนะคะเราจะเปลี่ยนโรงแรมถูกต้องไหมคะอ่าทีนี้
คีย์การ์ด
คีย์การ์ดเนาะต้องเอาไปคืนที่ล็อบบี้นะคะ แล้วก็กระเป๋าต่างๆเก็บมาเรียบร้อยนะคะ เราจะขึ้นรถทัวร์ของเราสองคัน